สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา58 นะครับ โจทย์บอกว่าให้ f และ g เป็นฟังก์ชันโดยที่ f(x) เท่ากับ square root 9ลบ x เมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับ 0 แล้วเท่ากับ7ลบ x เมื่อ x มากกว่า 4 และ gx เท่ากับ x บวก2เมื่อ x น้อยกว่า 1 เท่ากับ x ลบ4เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ 1 แล้วก็ให้พิจารณาข้อกขอคนะครับ ให้สร้าง gofx สังเกตจากถ้า x น้อยกว่าเท่ากับ 0 ในข้อกอไก่ เพียงบอกว่า ในข้อกอไก่ถ้า x น้อยกว่าเท่ากับ 0 เราอยากจะสร้าง g o f x มันก็คือ g ของ f(x) ถูกไหมครับ ดังนั้นอย่างแรกเลยคือพี่แบงค์จะต้องมาหาดูว่าไอ้ f(x) ตัวเนี้ย เราจะใช้กรณีไหนดี เราบอกว่า x น้อยกว่าเท่ากับ 0 เวลาเราเลือกกรณีเราเลือกตามตรงนี้ ตามตัวที่อยู่ในวงเล็บ เพราะฉะนั้นถ้า x น้อยกว่าเท่ากับ 0 พี่แบงค์ก็เลือกกรณีบนออกมา ดังนั้นตอนนี้ ตัวนี้ที่ออกมา มันก็เลยกลายเป็น g ของ square root 9ลบ x นะครับ แต่ประเด็นถัดมาสิ่งที่จะต้องระวังให้ดีนะครับ ก็คือเรากำลังจะหา g ของก้อนนี้ อย่าไปเอา x ตัวนี้มาตัดสินต่อว่าเราจะเลือกกรณีนี้นะ เพราะว่าเวลาเราเลือกเนี่ย เราจะต้องเลือกจากว่าค่าของตัวนี้มันมีค่าอยู่เท่าไหร่ เพียงบอกว่าถ้า x น้อยกว่าเท่ากับ 0 เราก็ต้องมาดูว่า square root 9ลบ x เนี่ยมันมีค่าอยู่เท่าไหร่ โดยการหาจากการเพิ่มตัวนะครับ ถ้า x น้อยกว่าเท่ากับ 0 พี่แบงค์คูณลบ 1 เข้ามา เหมือนทำให้มันกลายเป็นรูปนี้ ก็กลายเป็นลบ x เราก็ต้องกลับเครื่องหมาย แล้วก็บวก 9 เข้ามา บวก 9 ก็กลายเป็น 9 ลบ x มากกว่าเท่ากับ 9 บวกเข้าไปทั้งสองข้าง แล้วถ้าใส่ root เข้าไป root ของ 9 ลบ x ก็เลยมากกว่าเท่ากับ root 9 ก็เลยได้กลายเป็น 3 แปลว่าก้อนนี้ ถ้าหากว่า x มันน้อยกว่าเท่ากับ 0 อยู่ จะทำให้ก้อนนี้ทั้งก้อนมันมากกว่าเท่ากับ 3 อยู่ ดังนั้นนั่นเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเราจะต้องมาเลือกที่กรณีล่างต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงก์ก็เลยบอกได้ว่าไอ้ g ของตัวเนี้ย เราบอกได้ว่ามันต้องมีค่าเท่ากับการเอา root 9ลบ x ลงไปแทนที่ x ตัวนี้ แล้วลบด้วย 4 นั่นแปลว่าก้อนนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับวิธีการพิจารณาเราต้องพิจารณาค่าที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ โอเคอ่ะมาลองดูกันอีกทีหนึ่งสมมุติว่าอันนี้ถ้าเป็นข้อขอไข่ล่ะ ข้อขอไข่ถ้า x น้อยกว่า 4 แต่มากขอโทษครับมากกว่า 4 แต่น้อยกว่าเท่ากับ 6 อยู่ เวลาที่เราทำ g ของ f(x) เราต้องเลือกกรณีไหนบ้าง ตอนนี้ x มากกว่า 4 น้อยกว่า 6 แปลว่า f(x) ต้องเลือกกรณีนี้แน่ๆ เพราะว่า x ตัวนี้เวลาที่เอามาใส่ มันคือเอา x ตัวนี้ลงมาใส่ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น g ของ7ลบ x แล้วพี่แบงก์ก็ต้องมาดูว่า7ลบ x อ่ะมีมูลค่าเท่าไหร่เพื่อที่จะไปเลือกกรณีของ g ตอนนี้สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือ x มันมากกว่า4แต่น้อยกว่าเท่ากับ6พี่แบงค์คูณลบ1ขึ้นมา ดังนั้นก็เลยกลายเป็นลบ4กลับเครื่องหมายลบ x แล้วก็มากกว่าเท่ากับลบ6แล้วก็บวก7ก็เลยกลายเป็น7ลบบวก7เข้ามาก็กลายเป็น3ตัวนี้ก็กลายเป็น7ลบ x 7เข้ามาตัวนี้ก็กลายเป็น1นั่นแปลว่า7ลบ x นะครับ โอเคเดี๋ยวเขียนตรงนี้อีกทีหนึ่ง นั่นแปลว่า7ลบ x มีค่า ถ้าเราเรียงลำดับจากน้อยไปหามากอีกทีหนึ่ง ก็คือมากกว่าเท่ากับ1แต่น้อยกว่า3ป่ะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์เห็นชัดเจนเลยมันมากกว่าเท่ากับ1อยู่นะแต่น้อยกว่า3อยู่นะซึ่งเราบอกว่าตัว g เนี่ยขอแค่ว่าตัวเนี้ย ตัวมูลค่าของเรา มันมากกว่า1มันก็จะเลือกกรณีนี้ทันที เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยบอกได้ว่า เราจะเอา7ลบ x เนี่ย ลงไปแทนค่าต่อที่ x ตัวนี้ แปลว่ามันคือ7ลบ x แล้วลบด้วย4ซึ่งออกมามันก็คือได้3ลบ x ดังนั้นข้อขอไข่ก็จึงเป็นข้อที่ถูกต้องอยู่ แล้วสุดท้ายข้อคอควาย ข้อคอควายพี่แบงค์ขอทำที่พื้นที่ตรงนี้ละกัน นะครับ ข้อคอควายเราบอกว่ามัน x มากกว่า6เพราะฉะนั้น g ของ fx ในที่นี้พี่แบงค์ก็เลยต้องเลือก กรณีนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น g ของ7ลบ x และเช่นเดียวกันพี่แบงค์ก็ค่อยๆมาหาค่าก่อนว่า7ลบ x เนี่ยมันจะมีค่าเป็นยังไงถ้า x มากกว่า6ถ้าคูณพี่แบงค์ค่อยๆทำนะ คูณลบ1เข้ามามันก็เลยกลายเป็นลบ x น้อยกว่าลบ6ป่ะ ถ้าบวก7เข้าไป7ลบ x ก็เลยน้อยกว่าเท่ากับ1ขอโทษครับน้อยกว่า1เฉยๆนั่นแปลว่าตอนนี้มูลค่าของตัวนี้มันน้อยกว่า1อยู่ แปลว่าพี่แบงค์ก็ต้องมาเลือกกรณีที่เป็น x บวก2แบบนี้ ก็เอา7ลบ x ลงไปแทนที่ x ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น7ลบ x แล้วบวกด้วย2ก็ออกมากลายเป็น9ลบ x ป่ะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้พี่แบงค์ก็เลยเห็นหมดเลยว่ากขคเป็นข้อที่ถูกหมดเลยตอบข้อ4นะครับ สิ่งที่ต้องระวังตอนนี้นะในข้อนี้ย้ำอีกทีหนึ่งเวลาเราเลือกกรณี ให้เราเลือกจากมูลค่าของตัวที่อยู่ข้างในวงเล็บนี้ ไม่ใช่ไปเลือกจากหัวข้อตรงนี้นะครับแต่บังเอิญว่าตอนแรกสุดเนี่ย ไอ้มูลค่าที่อยู่ข้างในเนี้ย มันเป็นค่า x เฉยๆดังนั้น x มันน้อยกว่าเท่ากับ0เราก็เลือกตามนี้เลยในครั้งแรกแต่พอที่จะทำครั้งถัดไปตัวที่อยู่ในวงเล็บมันเป็น square root 9ลบ x เราต้องเลือกจากตัวนี้ไปนะครับโอเคตอบข้อ4นะครับ